สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ปีมะเสง วันนี้นะครับ สามารถที่จะทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ เอ่อ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย ท่านใดสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันขึ้น สิบสาม ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงเฉพาะเรื่องเดียวคือเรื่องแต่งงานครับ เรื่องอื่นเชื่อไม่ได้ครับ ถ้าใครยังโสดอยู่ ยังไม่มีคู่ ก็มีเกณฑ์จะมีคู่ นะ ถ้าฝันถึงงงงูงูลงงูรัดอะไรก็ต้องดูนะ ว่ารัดที่หัวที่ตัวที่เท้า คุณก็จะได้รู้ว่าเออคู่ครองคุณเป็นคนระดับชั้นไหน ชั้นสูงชั้นกลางหรือชั้นต่ำอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ดูนิดนึงนะครับ งูรัดตรงไหน นะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ เอา ดวงชะตาทางขวามือนะครับ ดวงปัวหยีซีเถียวในฐานวันวันนี้เป็นวันปีเกียงเจียซิง นะครับ เป็นหมอเป็นเต็งทิ่ว นะ ใครเป็นคนที่ธาตุไฟยกมือขึ้นนะครับ ให้คุณใส่สีแดงส้มชมพูม่วง นะครับ คุณจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ในดวงชะตา นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์มีทรัพย์มาก นะครับสระหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะ เดี๋ยวดูโกปีก่อน อืม แอม นะตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครจะสิงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง ได้ เซียมซี ใบที่ห้าสิบสอง โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับ ถ้ามีความจริงใจขับเคลื่อนไปข้างหน้า นะเอ่อท่านก็จะมีความสุขมีความเชื่อมั่นมีโอกาสที่ดีครับ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ คุณก็จะสมหวัง มาพูดถึงในเรื่องของความรักนะครับของท่านเนี่ย นะถ้าคนมีความจริงใจต่อกันก็จะพบกับความสุข พูดถึงในเรื่องของธุรกิจ ค้าขายของท่านในช่วงนี้คุณจะต้องวางแผนให้ดีจะได้รับผลประโยชน์และผลกำไรที่งาม นะครับมาพูดถึงดวงชะตาทาง อืม เอ่อดวง การสมัครงานมีโอกาสได้งานทำคะแนนสอบดี นะครับดวงสุขภาพ ถ้าคุณทำการรักษาอย่างถูกวิธีมีโอกาสหาย โรคที่ต้องระวังในวันนี้เกี่ยวข้องกับโรคไตเลือกโรค เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ แล้วก็กระเพาะอาหารขยายตัวนะครับต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะ เอ่อกระเพาะอาหารขยายตัว <coughs> นะ เออยังเจ็บฟันอยู่เจ็บเจ็บ นะนิดหน่อย <laughs> อันนี้ต่อมานะบางทีถ้าคนถ้าคนปวดฟันมันไม่มีอารมณ์กินอะไรหรอกนะมันเคี้ยวมันก็เจ็บ มันต้องพักก่อนสักระยะหนึ่งมันจะได้เลิกระบม นะเพราะกินสารพัดจะกิน อันนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของนะครับ ดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้า ไม่ เว้นดำเว้นดำ นะครับสีดีก็จะมีฟ้าชมพูเหลืองเขียวสีดีสุดก็คือสีชมพู นะครับสีชมพูดีสุดนะ เอ่อแล้วก็สีที่ ไม่ดีดำนะครับทิศดีคือตะวันออกเฉียงใต้ทิศที่ไม่ดีคือตะวันตกเฉียงเหนือ ประจำในวันนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปิดในนี้ก่อน ปั๊บ อยู่ไหนหนอ อยู่นี่ อืม อะไร ต่อมานะครับ มาพูดถึงตัวเลขนำโชคเนี่ย ก็จะมีเลข หก นะ มี หก สอง สาม สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้นะครับ ในดวงชะตา มาพูดถึงคนเกิดในวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะ คุณพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหาย เพราะจะมีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ระวังปัญหาสุขภาพสายตาปวดศีรษะความดันโลหิตระบบเลือดโรคหัวใจนะครับ คนเกิดในวันจันทร์ นะ เพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาส่งผลให้คนรอบข้างเนี่ย นะมีความเกรงใจและศรัทธาคุณดี นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคาร นะ เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับ ความรับผิดชอบของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ยอมรับ ขยันแล้วมีโอกาสรวยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวัน นะ การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนเกิดในวัน เสาร์ นะ เจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับ หนึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆเก่าๆที่มีเข้ามาต้องระวัง คนวันพฤหัสเนี่ยมีผู้ใหญ่ สนับสนุนไว้ใจคุณเต็มที่นะครับ คนวันพฤหัส ต่อมาคนวัน พุธกลางคืน นะ ถ้าคุณคลั่งไคล้สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องพยายามหาที่มาที่ไปให้พบเจอ ระวังในเรื่องของอบายมุขจะเกิดความเสียหาย ระวังโรคร้ายซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะ ก็ต้องระวังในเรื่องของ โรคร้ายสุขภาพด้วยนะครับ ในดวงชะตานะ โอเค เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตาม อ่า ราศีเดี๋ยวเดี๋ยวปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีก่อน นะครับ ได้เวลาสนุกแล้วสิ เทดีทอปปี เทดีทอปปี หนำย่ง นะ วันนี้นะครับ วันศุกร์นะ ก็ดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสบดียังเสียอยู่ นะ โน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ เออเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์วันพฤหัส ราศีธนู ราศีมีน อ่า ราศีพฤษภตุลก่อนระวังหน่อยนะครับ ไอในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงตาม ปฏิทินของจีนนะครับ ดวงชะตาในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นวัน วันฉลูนะ วันฉลูไม่ถูกกับแพะ วันนี้ก็มีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่ได้เงินก็เสียเงินครับ เออนะครับในดวงชะตา วันนี้ไม่เหมาะกับการย้ายบ้าน เดินทางไกลห้ามเดินทางไกลนะครับ วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าขอบุตรสร้างบ้านซ่อมแซมมั่นหมายจับโจรผู้ร้าย นะครับทิศมงคลคือทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันตก ช่วงเวลาที่ดีก็คือห้าทุ่มถึงตีสาม เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม นะ สีเสริมประจำวันแดงส้มชมพูม่วงสีโชคลาภก็คือสีฟ้าน้ำเงินดำ นะครับในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงตาม ราศีจักร นะ ตามราศีจักรนะครับ ราศีจักรราศีจักร มา วันที่ห้า ตื้อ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  มาเริ่มชาวราศีเมษนะครับ คนลัคนาเมษเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว ฟ้า ดาวประจำตัวยังอยู่อริครับ มีปัญหาอุปสรรคครับ นู่นนี่นั่น นะในเรื่องการงานวันนี้เหน็ดเหนื่อยต้องอดทน นะครับแล้วก็ในดวงชะตาคุณในเรื่องของ อืม ดาวการเงินดาวพระศุกร์เป็นอย่างไรครับวันนี้การเงินโอ้ได้เงินครับ เออนะ ประสบความสำเร็จถ้าได้เงินก็ดีแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยดาวการงานวันนี้ไม่ดีนะครับความเสียหายเรื่องงานต้องระมัดระวัง นะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตา การเงินนะครับดาวพระพุธไปอยู่ในภพพันธุก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้าบ้าน ให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี นะครับอาจจะมีอุปสรรคนะถ้าคุณจะทำธุรกรรมกู้หนี้ยืมสินอะไรก็ดูเอกสารหน่อยนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเพื่อนกับสังคม นะส่วนดาวการเงินเนี่ยก็ไปอยู่มรณะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับในดวงชะตาดาวพฤหัสบดีทับกุมรักวันนี้ นะจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนของชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวอังคารยังอยู่สหัชชะ นะครับการติดต่อสื่อสารสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้งานประสบความสำเร็จ นะครับความเสียหายวันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาคุณ คนกรกฎเนี่ยคือตั้งแต่เสาราหูส่งผลมาเนี่ยหลาย หลายราศีมี feedback นะ คนกรกฎก็มีธนูก็มีกุมก็มีสิงห์ก็มีครับ มัน <laughs> มันคือปัญหาอุปสรรคความทุกข์ นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ย นะเป็นสำคัญเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตาหรือจะมาอัปเดตดวงก็ติดต่อมาได้นะครับ เออเพราะว่าในเดือนกันยายนนี้มันมีดาวซึ่ง <laughs> โยกย้ายเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะส่งคุณก็ได้ตั้งรับได้ทันท่วงที นะกับดาวพระราหู อันนี้ ต่อมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยวันนี้ การเงินต้องเดินทางติดต่อสื่อสารถึงจะได้เงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนราศีสิงห์เนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพวินาศ การงานควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีแต่ดาวการเงินกุมรัก นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อย ถึงจะได้เงินประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนลัคนากันเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวพระพุธเนี่ยอยู่วินาศช่วงนี้การงานคนอยู่เบื้องหลังจึงจะดี นะครับอย่าออกตัวมากจนเกินไป ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพลาภะ การเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตา นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของในด้านของความรักเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในภพกัมมะนะ เอ่อในช่วง นี้เนี่ยอิทธิพลของดวงดาว ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนิดนึง ของชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลคนตุลดวงชะตาคุณเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินเนี่ยถึงแม้ว่ามีรายจ่ายแต่ก็จะมีรายรับเข้ามา อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับก็ขอให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยดาวพระอาทิตย์คุณยังเป็นเกษตรอยู่ในดวงชะตาวันนี้การงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับส่วนดาวการเงินเนี่ยดาวพระศุกร์ไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ไปอยู่ที่ ภพมรณะครับการเงินในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเก็บเงินไม่อยู่ นะส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวพระศุกร์ ก็มาอยู่ในภพสู่พระ นะครับ คู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีครับของชาวราศีพิจิก ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยดาวประจำตัวยังอยู่ในภพปัตตนิ นะครับ คุณก็ยังห่วงใยใส่ใจเพศตรงกันข้าม ดีในระดับหนึ่ง ในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวพระเสาร์ก็อยู่ในภพสหัชชะ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยการเงินต้องขยันให้มาก ถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับ ต้องตั้งใจนะครับ ทำมากมีโอกาสที่จะได้มากนะ ถ้าคุณจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับร้านอาหาร หรืออาจจะเป็นเชฟ กระทะเหล็กเชฟกระทะทองแดงเนี่ย นะ คุณจะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร คนมังกรเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงาน แต่วันเนี้ย คุณมีเกณฑ์การรายจ่าย ไม่คาดฝัน นะครับ การเงินไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังวางแผนด้านการเงินนิดนึงนะครับ ของชาวราศีมังกร ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนกุมเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เออ ดวงชะตาคุณต้องระวังปัญหาอุปสรรค สุขภาพไม่ดี กรรมเก่า พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นิดนึง นะ ในด้านของดาวการเงินเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีในวันนี้ คุณจะไปพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ของชาวลัคนาราศีกุม นะ ส่วนด้านความรักคู่ก็ยังเป็นเกษตรครับ ในดวงชะตาก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี แต่ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพของคนรักคู่ครองด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาว การงาน นะพฤหัสวันนี้เป็นอย่างไรครับ พูดคุยติดต่อเจรจาการงานราบรื่น ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ดาวคู่สัญญาเจรจาก็คือดาวพุธ นะครับ ยังเป็นอาลีอยากมียังมีปัญหาอุปสรรคให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับ ส่วนด้านการเงินเนี่ยดาวอังคารก็ยังอยู่ภพปัตตานีครับ เออเพราะฉะนั้นคุณยังมีทั้งรับทั้งจ่ายครับ อืมวางแผนด้านการเงินให้ดีนะ ของชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ดวงชะตาปีนี้ปีหน้าเนี่ยยังไงคุณก็ยังดีอย่างต่อเนื่อง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เออพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้แล้วก็กตัญญูต่อพ่อแม่ เป็นมงคลนะครับ โอเคครบแล้วในดวงชะตา สิบสอง ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ